การบดใบไม้และกิ่งไม้ให้เป็นชิ้นเล็ก ก่อนทำการหมักเพื่อทำปุ๋ยหมัก สูตรที่ได้รับการรับรองจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ซึ่งใช้เวลาหมักนานประมาณ สาม เดือน ก็จะเป็นปุ๋ยหมักสำหรับใช้บำรุงพืชและต้นไม้ และนี่เป็นหนึ่งในวิธีการบริหารจัดการขยะ เพื่อให้เกิดประโยชน์ของเทศบาลนครเชียงใหม่ รวมถึงการนำสิ่งของอื่นๆมาปรับปรุงเพื่อให้สามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้อีกครั้ง
สถานีแห่งนี้นะคะ เป็นสถานีจัดการวัสดุใช้แล้ว มีจะมีการจัดการขยะประเภทขยะอินทรีย์ ประเภทกิ่งไม้ใบไม้นะคะ เราจะนำมาทำปุ๋ยหมักสูตรแบบไม่พลิกกลับกองจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ นะคะ ส่วน ขยะประเภทยางรถยนต์ขยะชิ้นใหญ่ ก็ทำการซ่อมแซมดัดแปลงแปลงสภาพ ยางรถยนต์ก็จะไปกลายไปเป็น อะไรนะ กระถางต้นไม้ ชุดเก้าอี้โซฟา
ผู้บริหารเทศบาลนครเชียงใหม่เปิดเผยว่า ปัจจุบันปริมาณขยะในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ มีมากถึง สามร้อยยี่สิบถึงสามร้อยสี่สิบ ตันต่อวัน ในจำนวนนี้เป็นขยะอินทรีย์อยู่ประมาณ แปดถึงสิบ ตันต่อวัน การนำมาทำปุ๋ยก็เพื่อเกิดประโยชน์สูงสุด ขณะนี้มีชาวบ้านและหน่วยงานต่างๆ ทั้งโรงเรียนและสถานที่ราชการในจังหวัดเชียงใหม่ ขอรับปุ๋ยหมักไปเป็นจำนวนมาก ซึ่งสิ่งสำคัญที่จะทำให้ปริมาณขยะลดลง คือประชาชน ต้องช่วยกันคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทาง
ก็อยากจะร้องขอ <coughs> ทุกท่านนะฮะถ้า มีกระบวนการแยกขยะจากต้นทาง ตัวอย่างเช่นขวดพลาสติกที่สามารถจะเก็บแล้วรวบรวมไปขายต่อได้ก็จะดีฮะเนื่องจากว่าพวกนี้มันจะลดขั้นตอนกระบวนการในการคัดแยกแล้วก็ไปกำจัดอีกทีหนึ่งครับ
ล่าสุดเทศบาลนครเชียงใหม่ได้ปรับพื้นที่บริเวณสวนหลวงล้านนารเก้า พื้นที่ประมาณ สาม ไร่ และสวนผักคนเมืองเชียงใหม่ บริเวณสุสานช้างคลาน พื้นที่ สอง ไร่ เป็นแปลงเกษตรสาธิตที่ใช้ปุ๋ยจากขยะในการบำรุง ซึ่งผลผลิตที่ได้ จะนำไปแจกจ่ายให้กับคนในชุมชนฟรี พร้อมเปิดเป็นแหล่งเรียนรู้เพื่อสร้างจิตสำนึกในการร่วมกันแก้ปัญหาขยะในอนาคต เกษมแซ่กือไทย พี บี เอส รายงาน